เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพามารู้จักกับ รางไข่นะคะ รางไข่นะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ รางไข่นี่แบบพลาสติกนะคะ เป็นแบบพลาสติกเนาะ มันจะมีสองด้านนะคะ มันมีสองด้าน ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบ นมมันจะเล็กๆ นี่นะ นมเล็กๆ นี่ นะ นมเล็กๆ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านนี้ อีกด้านหนึ่งก็จะนมสูงๆแบบนี้นะคะ มีสองด้าน ทีนี้ก็มีข้อสังเกตเหมือนกัน เวลาบางคนเนี่ยเขาวางไข่เขาวางไงนะคะ ถ้าเราวางตามแนวนี้เนาะ นมตรงที่นมมันต่ำๆเนี่ยนะ วางไปวางลงไปเนี่ย ไข่ของเราเนี่ยเหมือนวันนี้นะคะ ไปซื้อไข่มา วางลักษณะแบบเนี้ยเนี่ยนะคะ ไข่ของเราเนี่ยโอเคค่ะ มันลูกใหญ่จริงนะคะ มันลูกใหญ่จริงแต่ว่าความปลอดภัยของมันเนี่ยมันจะน้อยเพราะว่าอะไร ช่วงเวลาไข่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเวลาวาง เวลาเราวางเนี่ยเราจะวางไข่ยังไง วิธีการวางไข่นะคะ ดูก่อนเนาะ สมมติว่าไข่ของเราเป็นฟองแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้หันด้านแหลมๆเนี่ยค่ะ ด้านแหลมๆเนี่ยลงไปนะคะ ให้หันลงไปอย่างนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าอันนี้วางได้สองด้านเลย ด้านแหลมๆลงไปนะคะ วิธีการหันให้หัน ไข่เนี่ยที่มันตูดแหลมๆเนี่ยวางมันลงไป วางอย่างเงี้ย นี่คือการวางนะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย ปกติแล้วเนี่ยไข่แดงเนาะ ไข่แดงเนี่ยมันจะมีพื้นที่เยอะ ไข่แดงเนี่ย ถ้าเราวางตูดลงไปอย่างเงี้ย ไข่แดงมันจะร่วงลงไปข้างล่างใช่ไหม เพราะฉะนั้น นี่มันจะ ดีกว่านะ อันนี้ง่ายๆคือมันจะดีกว่า สองรับน้ำหนักได้ดี แล้วสามก็ดูข้างบนจะดูเกลี้ยงเกลาดีนะ ดูเกลี้ยงเกลานี่ วิธีการวางให้วางลักษณะแบบนี้ ให้เอาตูดแหลมๆของมันเนี่ยลงนะคะ ส่วนที่มันนูนๆหนาๆใหญ่ๆเนี่ยเอาไว้ข้างบน ไข่ของเราก็จะดูสวยนะคะ ดูสวยมาก อันนี้สำหรับกรณีที่หนึ่งนี่ ถ้าเราวางลักษณะนี้นมมันจะเตี้ยใช่ไหมนมมันต่ำใช่ไหมคะ มันจะทำให้ไข่ของเราเนี่ยคลอนแคลงไปมา เวลาวางสับกันอย่างเงี้ยเห็นไหม นะคะเวลาวางสับกันเนี่ยมันจะเอียงซ้ายเอียงขวา ไข่เนี่ยมันจะเอียงซ้ายเอียงขวา แต่ถ้าสมมติว่าเราวางใหม่ เราวางใหม่เนาะ ถ้าเราใช้นมเตี้ยในการวาง ไอ้ข้างล่างเนี่ยจะเป็นที่รองนะคะอันนี้ให้เปรียบเทียบให้ดู แต่ถ้าสมมติว่าเราวางใหม่นะอันนี้ดูสังเกตนะคะ เราวางใหม่เนาะ เราใช้วางด้านนมที่มันสูงๆใช่ไหมคะเห็นไหมนี่ตรงนมสูงๆเนี่ย ไอ้ตรงกลางเนี่ย ตรงช่วงที่นมมันสูงๆเนี่ย มันจะประคองไข่ให้เราอัตโนมัติ ไปขยับไปไหนมันก็จะไม่ร่วงไม่แตก โอเคไหม เวลาวางเนี่ยเหมือนกันนะคะ วางจากเอาหัวแหลมๆเนี่ยลง เอาหัวแหลมลงเนาะ เอาหัวแหลมลงนะคะ เราจะไม่วางอย่างนี้นะ เราไม่เอาวางเอาหัว ปลายแหลมขึ้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยวางกันนะคะเพราะว่าอะไร คือมันจะเอียง มันจะเอียงมันจะรับน้ำหนักไม่ดีให้เอาแหลมๆเนี่ยลงนะคะ ถ้าเอาแหลมๆลงเนี่ยคือมันเหมือนกับว่ามันจะ สมดุลกัน นี่เอาหัวแหลมๆลงนะคะ เวลาวางเนี้ย นี่เห็นไหมไอ้ช่วงนมเนี่ยมันก็จะล้างนะคะ มันจะล้างรักษาคือประคองไข่ไม่ให้ไข่เราแตกง่าย แค่นั้นเองนะคะ วิธีการใช้ ง่ายๆเลย วันนี้ก็พอดีนะคะ ได้ เพิ่งสังเกตนะบางคนก็จะวางไข่ไม่เหมือนกันเนาะแต่แนะนำนะคะ ถ้าวางลักษณะแบบนี้เนี่ยเห็นไหมนมมันเล็กใช่ไหมนมมันเล็กเนี่ยโอเคอะฐานมันสูงก็จริงอยู่แต่ว่านมมันเล็ก นะนมมันเล็กเนี่ยมันจะประคองไข่ไม่ค่อยได้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเอียงซ้ายเอียงขวา เวลาเราสบกันไปมาเนี่ยโอเคมันก็ได้อยู่เนาะแต่ว่า มันก็จะเป็นเหมือนกับว่า กรณีที่ไข่เราใหญ่มากๆเนี่ย เราจะวางนมนี้นมเล็กนี้ ถ้าไข่เราใบใหญ่มากๆเนี่ยจะวางอย่างนี้โอเคได้นะคะ ถ้าไข่ใบเล็กๆอย่างเงี้ยโอเคแล้วก็พอดีเลย ก็วางใส่ลงไปเลยนะคะ วางใส่ลงไป เพราะว่าเราก็จะประคองไข่ของเราด้วย จุดสำคัญคือ เราจะประคองไข่ไม่ให้มันแตกนั่นเองนะคะ ประคองไข่ไม่ให้มันแตกนี่ จะวางแบบไหนก็ไม่ผิดนะ แต่วิธีการเก็บรักษาก็คือเรากลัวเนี่ยเห็นไหมเวลาเราสับไปเนี่ย นี่ลักษณะการนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม พอเรามาวางซ้อนกันอย่างเงี้ยเอาจะให้ดูความต่างเนาะ อันนี้คือวางกับนมต่ำนะคะวางนมต่ำนี่โอเค มันดูลูกใหญ่จริง ลูกใหญ่ดีมากเลยนะคะ แต่มันจะเอียงเห็นไหมสังเกตไหมมันจะเอียงเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะอันมันจะเอียง แต่อันนี้เราวางในแนว สังเกตไหมคะ นี่ดูความแข็งแรงของมันนะ มันจะดูรู้สึกว่ามันแข็งแรงขึ้นนะคะ มันจะแข็งแรงขึ้นเลยนี่นะ มันก็จะ save ไข่ให้เราไม่ให้แตกนั่นเอง เหมาะสำหรับเวลาที่เราจะไปขาย ถ้าสมมติว่าเราจะเอาไปไข่ไปขายเนี่ย นะคะ เวลาเราจะเอาไข่ไปขายนะเราก็จะ วางในลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้ไข่เนี่ยมันแตก เอาสังเกตง่ายๆเลยนะคะ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมพื้นที่ในการจับไข่เป็นไง เหลือนิดเดียวนะคะ อันนี้พื้นที่จับไข่นิดเดียว แต่ลักษณะแบบนี้ก็จะดีตรงที่ว่ามันขายได้ง่าย แต่มันเหมาะที่จะวางแค่ไม่กี่ชั้น แต่ถ้าวางลักษณะแบบนี้ดูสังเกตดีๆนะคะ ถ้าวางลักษณะแบบนี้เป็นไงคะ นี่ดูมันแข็งแรง ดูมันแข็งแรงนะคะ เราสามารถซ้อนกันได้หลายแผง อันนี้แนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ เวลาเราจะซ้อนอันต่อไปแล้วก็วางในลักษณะเดียวกันประกบกัน วางอย่างนี้เลยนะ ไข่ของเราเนี่ยก็คือมันก็จะเหมือนเดิมนะคะ เอาตูดแหลมๆเนี่ยลงไปข้างล่าง ประคองไข่ไว้ตูดแหลมๆเนี่ยลงไปข้างล่างนะ สำหรับไข่ที่เราซื้อมานะคะ มันก็ถ้าเป็นไข่ใหม่เนี่ยก็จะอยู่ได้นานนานมากเลย อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อกับทาง ร้านอย่างเงี้ย ถ้าไปซื้อกับร้าน ก็แป๊บเดียวนะคะ อันนี้ไข่สดๆเลย คุณครู เขาขายนะคะ ขายไข่ อันนี้แนะนำเพราะว่าเราก็เคยขายมาก่อนเนาะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับการวางไข่อย่างนี้เลยนะคะ นี่ไข่ของคุณครูนะคะ คุณครูรับ ไข่มา ที่บ้านเขาเลี้ยงไก่ไข่นะคะ ก็พอดีเลย นี่เราก็จะเรียงใหม่ให้สวยงาม คือจะเอาแผงไปคืนคุณครูเขานั่นแหละ นะวิธีการก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เอาตูดแหลมๆเนี่ยลง นะลักษณะแบบนี้มันก็จะเซฟไข่ของเราให้แข็งแรงขึ้นเนาะ อย่างนี้ดูนะคะ นี่มาแล้วเมื่อกี้คุณครูก็วางมาอย่างนี้เนาะ ข้างบนนะคะนี่ดูลักษณะนี้ไข่ของเราก็จะแข็งแรงขึ้น ดูแน่นหนานะคะดูแน่นหนา อันนี้แบบเนี้ย วางได้เป็นสิบสิบชั้นเลยนะคะ ถ้าลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าวางเหมือนเมื่อกี้อันนี้ไม่แนะนำเนาะให้วางลักษณะแบบนี้เพื่อจะ เอาตูดมันขึ้นนะคะเวลาครอบล่ะทำไงก็ครอบลักษณะแบบนี้เลย ครอบได้นะคะครอบได้หลายแบบเลยนะคะแล้วแต่เราครอบได้หลายแบบ ครอบเลยอย่างนี้ ลักษณะแบบนี้นะ มันก็จะเรียงได้หลายหลายชั้น อันนี้แนะนำนะคะ ก็ลองไปใช้ดูเผื่อบางคนอาจจะ ฉันเคยวางมาแบบนี้นะ มันไม่ถูกหรอ ก็ถูกค่ะ แล้วแต่คนวางเนาะ แต่เราก็แชร์ประสบการณ์ โอเคนะคะ บ๊ายบาย